โทษทีคุยนานนิดนึง ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ เรื่องของ ชายแดนไทยกับกัมพูชานะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะทางรัฐบาลนะคะก็ได้พยายามอย่างเต็มที่ในการคลี่คลายเรื่องของสถานการณ์นะคะที่ขัดแย้งตามแนวชายแดนค่ะก็มีการปฏิบัติงานร่วมกันแล้วก็คุยกันผ่านการพูดคุยในระดับหลายภาคส่วนนะคะแล้วก็ได้ มีการพูดคุย กันแล้วก็ตอนนี้ผลออกมาก็ค่อนข้างสงบเรียบร้อยดีหมดนะคะในระดับของนโยบายเองนะคะ รัฐบาลก็คุยให้ในพื้นที่ของหน่วยงานความมั่นคงนะคะกองทัพตลอดจนการประสานความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะตามกรอบความร่วมมือของทวิภาคีนะคะก็ได้คุยกันภายใต้กฎหมาย ระหว่างประเทศนะคะแล้วก็ระหว่างกระทรวงนั้นก็ได้คุยกัน ทุกหน่วยงานนะคะทั้งไทยกับกัมพูชาก็คุยกัน นะคะแล้วก็ของ <clears throat> ตัวดิฉันเองนะคะก็ได้คุยกับทางนายกของกัมพูชานะคะแล้วก็ทางท่านประธานวุฒิสภาด้วยนะคะ ก็มีการประสานงานกันนะคะแล้วก็เจรจาทั้งหมดนะคะเพื่อจะรักษาอธิปไตยนะคะของประเทศชาติแล้วก็ผลประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนนะคะก็ผลลัพธ์ออกมาก็คือเราก็สามารถเจรจานะคะกันด้วยสันติวิธีนะคะแล้วก็ทำให้ไม่ต้องมีการประทะกันที่รุนแรงเกิดขึ้นค่ะในระดับของพื้นที่เองนะคะทางหน่วยงานความมั่นคงนะคะแล้วก็กองทัพนะคะได้มีการประสาน กับผู้นำเหล่าทัพของกัมพูชาในหลายครั้งนะคะเพื่อจะพูดคุยแล้วก็เจรจากันในบริเวณ ชายแดนนะคะแล้วก็แต่ละหน่วยเนี่ยก็มีความคุ้นเคยกันอยู่แล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการพูดคุยก็เป็นไปอย่างด้วยดีนะคะแล้วท่านฮุนเซนเองนะคะก็ได้มีการ ประสานงานนะคะส่งทางผู้บัญชาการเหล่าทัพแล้วก็อดีตรองนายกรัฐมนตรีนะคะท่านยึกบุญชัยนะคะเพื่อมาขอความร่วมมือในการดำเนินการแก้ไขแล้วก็มาดูในเรื่องของ บริเวณที่มีการพิพาทกันนะคะก็ได้มาดูเองแล้วก็ได้รายงานทางท่านฮุนเซนเรียบร้อยนะคะก็เข้าใจตรงกันมากขึ้นนะคะแล้วเราก็มีการปรับกำลังพลนะคะในพื้นที่นะคะให้อยู่ในสถานการณ์ปกตินะคะนี่พูดถึงพื้นที่ที่พิพาทกันนะคะส่วนบริเวณพื้นที่อื่นๆก็ยังมีกำลังพลตามเดิมนะคะแล้วก็ในส่วนของกระทรวงต่างประเทศเองก็ย้ำในเรื่องของการประชุม JBC ที่จะเกิดขึ้นวันที่ 14 นี้นะคะก็ซึ่งมีการ confirm ในทุกระดับแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นระดับของกระทรวงต่างประเทศของทั้งสองประเทศเองหรือระดับนายกรัฐมนตรีนะคะก็วันที่ 14 นี้ก็มีการประชุมเกิดขึ้นแน่นอนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมารายงานผลอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ ที่ในเรื่องของทางกัมพูชานะคะที่จะมีความประสงค์ในเรื่องของ ส่งเรื่องไปยัง ICJ นะคะทางรัฐบาลไทยก็ยืนยันว่าไทยไม่รับเขตอำนาจศาลโลกนะคะโดยที่ผ่านมาค่ะกระทรวงการต่างประเทศนะคะได้ดำเนินการผ่านวิธีทางการทูตนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่เป็น best practice อยู่แล้วนะคะซึ่งเป็นที่ยอมรับในเวทีสากลค่ะแล้วก็มีผลลัพธ์ที่ออกมาดีมาโดยตลอดนะคะแล้วก็แน่นอนว่าเรื่องนี้นะคะในบางครั้งไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดต่อสาธารณชนได้นะคะเพราะว่าเป็นการ เคารพการพูดคุยในเรื่องของข้อมูลของทั้งสองประเทศด้วยนะคะอันนี้คือสิ่งจำเป็นที่อาจจะไม่ได้สามารถรายงานได้ตลอดนะคะ แล้วก็ในเรื่องของมาตรการระหว่างชายแดนต่างๆค่ะมีการกำชับให้มีการเปิดปิดด่านชายแดนตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดนะคะไม่ได้มีการปิดด่านถาวรนะคะตามที่มีข่าวลือออกมานะคะเพราะว่าก็ทราบดีว่าการตรงนั้นเนี่ยมันมีการค้าขายของระหว่างประเทศด้วยนะคะถ้าปิดเนี่ยก็จะผลเสียก็จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีการ มีมาตรการรัดกุมในเรื่องของเวลาเปิดปิดนะคะ ทั้งนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่นะคะทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะที่ได้มีส่วนในการเจรจาครั้งนี้ด้วยนะคะเพราะว่า ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะดิฉันก็ได้คุยกับหัวหน้าหน่วยทุกๆคนนะคะซึ่ง ได้รายงานตรงนะคะตลอดเวลาแล้วก็ บางอย่างเนี่ยก็ยังไม่ให้นายกออกมาพูดได้นะคะเพราะว่าจะเกิดผลกระทบที่ค่อนข้าง จะไม่ดีแต่ว่าทีนี้เนี่ยมีหลาย <coughs> ข้อมูลที่เล็ดลอดออกไปบ้างนะคะอันนี้ก็มีการ บอกกับทางกัมพูชาก็พูดคุยกันตกลงกันได้แล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขอบคุณทุกท่านมากแล้วก็ต้องขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนนะคะในเรื่องของการสื่อข้อมูลที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ให้ทุกท่านนะคะไม่สร้างความแตกแยกกันเองภายในประเทศนะคะเพื่อให้เกิดความมั่นคงแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะว่าเราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยสันติวิธีนะคะแล้วก็จะได้ผู้ประกอบการตรงนั้นก็จะได้มีความมั่นใจด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ขอเน้นย้ำนะคะแล้วก็รัฐบาลขอยืนยันอีกครั้งนะคะว่าการเจรจาทั้งหมดนี้นะคะก็ผ่านไปด้วยดีนะคะแล้วก็เน้นย้ำว่าจะไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนค่ะ